เรียมหมายเลขอ่ะจากกลุ่มเตรียมความพร้อมทีนเซเวอร์ครับขอฝากตัวด้วยครับค่ะครับทราบแล้วเธอทําทงานเป็นผู้ช่วยภาคสนามมาหลายที่เลยเหรอครับแต่ผมไม่ค่อยเก่งตนเป็นผู้ช่วยเท่าไหร่ผมมัวแต่ฝึกยิงปืนและฝึกร่างกายให้พร้อมกับการเป็นทหารของซิเวรเรียนครับฉันภูมิใจที่นายฝึกฝนด้วยตัวเองนะส่วนวุธของเธอคือปืนไรเฟิลสินะครับ ผมสร้างปืนให้ตัวเองเหมือนที่กองทัพซิเวเรียนมีครับทำเองเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ยงานฝีมือสินะอยากเป็นเหมือนทหารของซิเวเรียนสินะครับ,รบเขาลบกคคับกองทัพของเรามากครับดีนดีนถูกช่วยออกมาก่อนที่ซิเวเรียนจะโดนเผาใช่ไหมครับผมทราบซึ้งกับสถาบันมากในเรื่องนี้และผมพร้อมที่จะทำทุกอย่างอย่างสุดความสามารถเลยครับขับใจนะ แต่ฉันอยากให้เธอทำเพื่อทั้งโลกมากกว่าทั้งโลกเลรอครับการฟื้นฟูโลกนั่นคือแัชญาการก่อตั้งของโรงเรียนเราะไม่ครับผมจะสู้เพื่อซิวเเรียนและสถาปีนี้เท่านั้นครับค้าเธอยังคิดแบบนั้นอยู่เธอจะถูกตัดสิทธิ์การเป็นนักสำรวจฉันหวังว่าเธอจะมีเจตจำนงที่ยิ่งใหญ่กว่านี้หนูน้อยทุกคนล้วนมีชีวิตอยู่ด้วยความเจ็บปวดทุกคน ฉันอยากให้เธอก้าวข้ามอดีตและพิสูจน์ตัวเองแม้ว่าเธอจะไม่ได้เรียนที่นี่เธอก็สามารถมีเพื่อนและพึ่งพาพวกเขาได้เติบโตและสร้างศรัทธาซึ่งกันและกันคุณก็รู้ผมนะ่ม,มาจากตะก,กูดเกนนะโลต้นกำเนิดของเธอมันเกี่ยวกับการฟื้นฟูโลกยังไงล่ะเหตุผลที่ซิวเรียนคอฟที่นายชื่นชมว่าแข็งแกร่งนั้นน่ะ พราะเธอได้รับความไว้วางใจพวกเขาเสียสละชีวิตเพราะมีความไว้วางใจสว่างกันเช่นเดียวกับนักสำรวจที่ต้องการความไว้วางใจและพึ่งพาซึ่งก,กันและกันเหมือนกันนะเพื่อนถ้าผมมีเพื่อนแบบนั้นผมจะกล้าเพื่อพวกเขาครับยิ่งกว่านั้นความทะเยอทะยานของเราเนี่ยคนที่เราอยากต้องทำได้ดีมากค่ะออกไปข้างนอกได้แล้วนะขอบคุณที่ให้ความร่วมมือคนะ่ะ ดูเหมือนจะไม่มีคำถามอะไรแล้วสินะเกันฉันจะจดบันทึกแล้วนะเขามาจากตระกูลเคนน้นเหรอใครจะคิดล้ะเนี่ยทำไงได้ละ่ะฉันถึงอยากให้อาจารย์พิจารณาให้ดียังไงละ่ะเธอมีเหตุไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น